สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขูสุขคนครับช่วงนี้พี่น้องอยู่กับบ่าวเมฆครับมื้อนี้บ่าวเมฆกะมีเมนูมายั่วน้ำลายพี่น้ำลายน้องอีกคือเก่าครับมื้อนี้บ่าวเมฆได้ ขนมจีนน้ำยาทรีนไก่เนาะพี่น้องเนาะอืมนี่แหละครับสีสันหน้าตาขนมจีน บ่าวเมฆมื้อนี้ครับอุ้ยเครื่องจุกๆเลย ตีนทรีนไก่เน้นๆนี่แหละครับน้ำยาป่าเนาะ น้ำยาปลาคอเพิ่นเด้อนี่ นี่แหละครับสีสันหน้าตาครับพี่น้องครับโอ้ เบิ่งเครื่องน้ำยาบ่าวเมฆดู <laughs> เลียวบ่เห็นเส้นขนมจีนเลยครับพี่น้องครับ โอ้คักอยู่ได้มื้อนี้จัดเต็มอีกคือเก่าครับมื้อนี้ผักกะมาเป็นสวนอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ นี่เลย โอ้เป็นตาแซ่บหลายครับมื้อนี้อืมจัดแบบจุกๆเต็มๆอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ อืม ใส่ละเส้นขนมจีน <laughs> โอ้น้ำยาหลายแห้งจนเลียวพอเห็นเส้นขนมจีนแล้วเพิ่งเอาโหลดพี่น้องเอ้ย บอกเลยว่าจุกๆอีกแล้วครับพี่น้องนี่นี่เห็นอยู่หน่อยนึง นั่นอืมเห็นอยู่สามเส้นอืม นี่แหละครับเมนู เที่ยงบ่าวเมฆมื้อนี้เนาะครับพี่น้องอืม เป็นไงครับเป็นตาแซ่บบ่เออบ่าวเมฆว่าเป็นตาแซ่บอยู่เลยเป็นตาคักอยู่อืม ว่าไปกะน้ำลายแตกเนาะพี่น้องเนาะอืมโอ้พริกป่นไหมเป็นตะเพ็ดดีแท้ อืมมันต้องมี พริกป่นใส่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะให้ได้หอมพริกป่นใส่ละเนี่ย แตง มะถั่ว กะหล่ำ ผักชี ใบแมงลัก หรือผักอีตู่นะครับมีถั่วงอกนะครับโอ้ผักจัดเต็มขนาดเลยมื้อนี้ ไปได้ครับฐานใหญ่ๆอีกคือเก่าครับพี่น้องครับจุกๆอีกคือเก่า บ่ผิดหวังครับโอ้ลูกชิ้นไหมแต่แซ่บแต่ลูกชิ้นปลาอืม น้ำยาปลาช่อน อืมตัวใหญ่ๆ แซ่บๆอีกคือเก่าครับพี่น้องครับไปบาดนี้เข้าไปกินกันแซ่บๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยน้ำลายแตกพี่น้องอืมว่าไปน้ำลายแตกไป ไปครับพี่น้องครับมาไปกินกันแซ่บๆครับ สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับช่วงนี้พี่น้องอยู่กับบ่าวเมฆครับวันนี้บ่าวเมฆกะ มีเมนู พาพี่พาน้องมาแซ่บๆอีกคือเก่าครับวันนี้บ่าวเมฆได้ ขนมจีนน้ำยาปลา หรือน้ำยาปลา น้ำยาปลาคอครับพี่น้องครับนี่แหละครับสีสันหน้าตา เป็นไงพี่น้องครับเป็นตาแซ่บบ่บ่าวเมฆเป็นตาแซ่บอยู่เด้เนาะอือคักอยู่อืม เอากลางก็ออกบ่เบิด <laughs> เอาออกกันมันจะคาคอเนาะอืม นี่แหละครับผักกันมาเป็นส่วนนี้คือเก่าครับนี่บ่าวเมฆเด็ดตีน คลีนไก่ชิ้นโตๆนะครับพี่น้อง เอ๊ะตาบดีเลยเนาะ กลางหลายหลาย นี่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะแซ่บขนาดเลย เดี๋ยวใส่บุกพริกก่อน มันจังติจวด นี่ครับพริกพริกป่นโรย เผ็ดแซ่บๆเลยครับพี่น้องครับนี่โรยไปเลย นี่เปลี่ยนสีเลย <laughs> อืม อันนี้ดูใช่จะไม่ใช่ขนมจีนน้ำยาแล้วนะครับ มันรู้สึกว่าโอบพริกป่นเยอะเหลือเกินนี่นะครับ ไม่รู้ นี่เป็นแต่แซ่บครับพี่น้องครับ นี่ แต่งกันส่งเขากันครับอืม มันนี้ผักอะมาเป็นสวนเพื่อว่าพี่น้องครับผักหลายดีมันนี่ จะเต็มเลย มันนี้ถาดใหญ่ๆที่เขาครับพี่น้องครับ บู๊ยแต่เผ็ดแต่พี่น้อง ไปได้แต่แซ่บวะบู๊ยใส่ตะเกียบคือคือ <laughs> อืม โอ้ อลังการงานสั่งอีกแล้วครับพี่น้องครับ พยา โอ้หลายเอากินก่อน <laughs> มันสิได้บก นี่ได้บกลงไปแน่นะ ครับพี่น้องครับมาเด้อครับพี่น้อง คำโตๆคำใหญ่ๆ โอ้มัน เป็นแซ่บหลาย ข้างไก่ มีผักครับ มาเป็นสวนคือเขาครับพี่น้อง เดี๋ยวส่งเขากันเลย เฮีย โอ้ โอ้เผ็ดสะใจดี โอ้ตีนไก่มา ใหญ่เลย มาเลยพี่น้องเด้อมาหันซิมแล้วมานี่เอาจริงครับ คำใหญ่ๆเลยเฮ้า พี่น้องว่าถ้าได้กินข้าวข้าวเที่ยงมาเลยครับ กินข้าวเที่ยงครับบ้าเมฆแซ่บๆเนาะ มันข้าวเที่ยงแบบ ขนมจีนขนมเส้น อืม อืม สุดยอดแล้ว เดี๋ยว ลูกศิษย์ป่า ต้องน้ำยาหน่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> หลายอยู่ล่ะ อยู่ในหมอกันยังอยู่เด้อพี่น้อง ก็เกี่ยวก็คือเด้อ ยอด แมงลัก แซ่บเลย ยอดผักอีตูครับขนมจีนเนี่ยมันเข้ากันดีดี เอ๊ะมึงไปเบิ่งมานี่คือยำขนมจีนเนาะ แซ่บ น้ำยาห่อนๆ อู้สุดยอดพี่น้อง แต่ว่ารู้สึกว่า หน่อยข้างเดี๋ยว หา ที่เช็ดปากก่อนอืม โอ้เผ็ด โอ้ จริงๆน้ำยากับเผ็ดนี่แล้วอืม ใส่เข้าไปทำแม่กี่คน อืม โอ้ เหนือซิกเลย ไปต่อพี่น้องครับ นี่ โอ้ยก็คือใส่มือหรอก นี่ครับพี่น้องครับ ครีมไก่ชิ้นโตๆเอา แล้วก็ภาษามาขี้กับข่อยจังเม็ด มือ นะครับ กินตีนไก่นี่ก็แซ่บพี่ดอกพี่น้อง เสียแต่ กลางแล้วหลาย ไปครับพี่น้องครับใหญ่ๆ อืม สุดยอด อืม แซ่บ น้ำยาเข้มข้นขนาดนี้ไหม สุดยอด สุดยอดของความแซ่บ สินะ เครื่องจุกๆเลยพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้เหงื่อแตก อืมก็สิมือได้หยิบหรอก <coughs> ยอด แสบๆครับพี่น้องครับ โอ้ มันนี่ทรงมีแนวเสียดปาก <coughs> โอ้ อย่าหล่อเลียนเนอะกับความเผ็ดนี่ <coughs> โอ้เผ็ดดีๆเหงื่อเหงื่อสัตว์เลยพี่น้อง แสบๆครับ อุ้ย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 นี่ ไปจวดจวด โอ้แสบ กลางแล้วไหลอืม นี่ นี่งานเกิดมา คักขนาดครับพี่น้องครับ สุดยอดเลย อืม เอาย่า ดู สุดยอด อืม ต้องกินยาก อืมเอา อืม อืมเนื้อข้างแล้ว อืม โอ้ เด็ดได้บาทพี่น้อง โอ้ คือหลายเนี่ย อืม โอ้แซ่บอีหลีครับพี่น้องครับ ครับ หาน้ำซุปก่อน เลือดเลือด เลือดไก่ เอา <laughs> บ่ได้กินซ้ำ นี่ ผักกะหวานหวาน อืม ซีลาวแซ่บเด้อ โอ้ กินไปฮู้ฮ่าฮู้ฮ่าไป โอ้ สุดยอด โอ้ ชิ้นนี้ สุดยอดเลยครับ ใหญ่ อืม พูดแล้วมือ คือคือ มีหอทิชชู่ <laughs> อย่างก็เราดีตาเลยพี่น้อง กินขนมเสร็จเนี่ยระวังอยากอีดี เมื่อรู้เป็นอย่างกับว่าเม็ด อืม มันเอาออกเบิดแล้ว ยังพันมือตัวกลาง แซ่บเอา เดี๋ยวบ่าวเมฆ สิทีมไทยกับพี่กับน้องไว้จักคำสองคำนี่แหละครับพี่น้องครับ รบกวนเวลาพี่เวลาน้องมาโดนเตี๋ยวแล้วเนาะ เดี๋ยวบ่าวเมฆไปกินต่อ บ่ทันได้อิ่มเลย อืม พี่น้องบ่ทันได้อิ่มกับเดี๋ยวไปกินต่อกับบ่าวเมฆหลังหันนะครับ โอ้แซ่บ สำหรับบ่าวเมฆกะ ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนครับ ขอบคุณพี่น้องเก่าพี่น้องใหม่ <coughs> พี่น้องทาง YouTube พี่น้องทาง TikTok พี่น้องทาง Facebook นะครับที่เขามาเป็นกำลังใจให้บ่าวเมฆ กินอยู่ในคลิปเนี่ยมันมันโปมอะไรที่ยังกินอยู่ข้างนอกนะพี่น้องเนาะ อืม โอ้ เนื้อปลา ปลาปลาช่อน โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวว่าเมฆสีอำลาพระจากไว้ครับเนี่ยครับ คำทรงไทยนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราไปกินกันหลังหัน ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขุทุกคนนะครับขอบคุณ หลายๆที่แวะเวียนมาเยี่ยมเยียนบ่าวเมฆนะครับ สำหรับพี่นี่บ่าวเมฆไปแล้วครับพี่น้องครับ หลังหันคือเก่าห้อง หลังเวที แซ่บดี กินกัน เอาละครับ